รู้ไหมว่าพระต้องพกผออยู่ข้างนอกผอพกโชว์เลยใส่ชุดไทยฉันก็พกเห็นไหมคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะเราจะได้มีพุทธคุณคุ้มครองปกป้องเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ กินข้าวกินปลายัง
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วนะ
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะ สาธุพกไว้กับตัวนะ แล้วจะพบความเป็นมงคลกับชีวิตค่ะ สาธุค่ะ คุณลุงมาจากไหน
มาที่เดียวครับ
อ้าวพกไว้นะพกไว้นะ ดื่มให้น้อยๆลงนะ
ครับ
เออ สาธุค่ะ เออ สาธุครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยภรรยาดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็ขอพรให้เขาต่อไป รอบที่แล้วมาไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะมี เดี๋ยวเที่ยวหน้ามา เดี๋ยวจะฝากสมเด็จยาไปให้แฟนนะ ครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ ครับผม ยินดีด้วยครับ คุณลุงครับ โชคดีครับ สาธุครับ สาธุครับ ยินดีด้วยครับ สาธุครับ คุณลุงมาจากไหน
คุณครูครับ
อ๋อ
พระประแดง
อืม กินข้าวกินปลากันก่อนนะ ครับ สาธุครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ สาธุครับ มารับ ถึงแม้จะมานั่งเป็นชั่วโมง แต่ก็ได้ของที่ล้ำค่านะ ค่ะ สาธุพกต้องพกนะ ต้องพกนะ ฮะ
เมตตา
อ่า เมตตาสาธุค่ะ สาธุค่ะ ยินดีด้วยค่ะ พกพานะ ยินดีด้วยนะคุณลุง แต่ต้องพกนะคุณลุงนะ ยินดีด้วยครับ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่
มาเวทีฝั่งห้า
นนทบุรี นี่พังงา
เอาขอถ่ายรูป
อ่า พังงา มาจากพังงา ยินดีด้วยนะครับผมโชคดีครับผม คนตาย อ่า โชคดีค่ะ คุณลุงมาจากไหนครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรี มารถอะไรเนี่ย สาธุ ยินดีด้วยเที่ยวหน้ามาไหว้จะได้ไม่ต้องหลงแล้วนะ ครับ สาธุครับ สาธุครับ ยินดีด้วยนะคะ ต้องพกนะ สาธุครับ อย่าลืมกิน ข้าวกินปลา อ้าวยินดีด้วยครับ สาธุครับ อย่าลืมกินข้าวกินปลากันนะ พกอุณหภูมิมือเย็นเดี๋ยวจะได้อุ่นๆยินดีด้วยค่ะลูกอ่ายินดีด้วยค่ะ สาธุค่ะ พี่แท็กซี่ก็โชคดีนะเขาเหมามานะ สาธุยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ครับ ยินดีด้วยครับ คุณลุงครับ โชคดีครับ อ่าอ๋ออันนี้อะไรเอ่ยอ๋อที่ได้แล้ว เดี๋ยวแถมแนบให้ป้าฟ้า พกไว้ที่ตัวหนูหนูรู้จักสมเด็จไหม รู้จักวันนี้นะ แล้วพกอย่าให้ใครนะลูกนะอืมไม่ต้องให้ใครเลย เก็บเป็นสมบัติตัวเองคุ้มครองปกป้อง ขอขนมและนมหน่อยลูก โอเคค่ะ ยินดีนะ ยินดีด้วยครับพกนะ สาธุครับ มาจากไหนคุณลุง อืมครับ อันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่า อ่า พกนะ เอามานี่ลูกมาใกล้ๆ พระอาจารย์นั่งรอเดี๋ยวจะมอบให้พิเศษค่ะ นิมนต์นั่งตรงโน้นค่ะ น้องมากับ พระอาจารย์ค่ะ ขับรถได้ท่านเหรอ ขับรถ
อ๋อแฟนหนูขับให้
อ๋อค่ะ มาลูกมา ดีใจด้วยนะ ขอขนม ย้ายใครนะลูก พกไว้ที่ตัวเรียนที่ไหนคะ อาจารย์ท่องนกน้อยได้ไหม เอาท่องนกน้อยก่อนเร็ว ท่องเร็วได้นกน้อยนี่ได้ตังค์เลย
ป้าฟ้าสอนว่าไงลูก
ให้ค่าเทอมป้าฟ้าบอกว่าไง นกน้อยต้องทำไง นกน้อยต้องดังๆตื่น
ตื่น
ดังๆดังๆมั่นใจ นกน้อยต้อง
นกน้อยต้องตื่นเช้า
เพื่อ
หาหนอน ที่ตัวใหญ่กว่ากินหนู
ตราบใด
ตราบใดเราไม่นอนตื่นสาย
เราไม่อาย
เราไม่อายความจริงเราไม่มีวันจน
ความดี
ความดี
ไม่มี
ไม่มีวันจน
ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
เอง
โอ้โห นี่ค่าเทอมค่าขนม ทุกอย่างช่วยโรงเรียนวัดหลักกระดาน อุ้ยหนูยังท่องไม่เก่ง เดี๋ยวต้องลงโทษนะเนี่ย เออ อันนี้มากับพ่อกับแม่ใช่ไหม เออ เอานี่ถ้าท่องได้จะได้ร้อยนึงท่องไม่ได้ได้สี่สิบ แล้วไปโรงเรียนได้สี่สิบ
สู้สู้วัดกระดานไม่ได้
ไม่ไม่ผอให้ค่าเทอมให้ค่าช่วยหรือวัดลำกระดานอันดับหนึ่งเลย
วัดลำกระดาน
ไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ลูกกลับไปท่องใหม่ละ เออค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
อ๋อครับขอขอขอพระหน่อย
ถามเด็กๆยังคะ หมดเหรอ เขาไม่ได้บอกนะคะ ครับ ยินดีด้วยครับพกนะ สาธุครับ ครับ เหน็บเลย
เหน็บเลย
ดูมันมือพิการเหรอเนี่ยไม่ได้เพราะว่าผอเนี่ย
ไม่เป็นไรพอ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับพออยู่
แฟนคลับ
ผมดูผอทีเดียวโทรศัพท์พังเลย
พอครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดูบอทีเดียวโทรศัพท์พังเลย อ่ะ
ขอบคุณมากครับพอครับ
ก็จริงๆผมดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ทำไมล่ะ
แล้วโทรศัพท์มันก็พังเลย
อ้าวแล้วแฟนล่ะ
เออ
อ่า
โอ้โหก็แชร์เต็มเฟซเหมือนกัน
โอ้โหสาธุยินดีด้วยจ้าพบนะอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่หนองเสือเนี่ยครับ
น้องเสือใกล้ๆอ่ะ
คลองสอง
ครับสาธุยินดีด้วยครับ
สาธุครับ
ดูโทรศัพท์แล้วดูเราแล้วโทรศัพท์พังเลย เอาเดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามานะ
จริง
งานยินดีด้วยครับ
ๆไหนเหมือน
ไปอยู่เฝ้ารถแทนแล้วเพื่อนเข้ามา
เหมือน
มาแล้วเนี่ย
จริง มือมัน
ได้รับแล้วใช่ไหมคะ
เหมือน
ถ้าได้รับแล้วในในพกหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใส่แต่นี่มา
หัวออกครับ
ไม่ได้ผอ.บอกแล้วว่าไม่รับซ้ำแล้วต้องพกด้วย
อ๋อ
นะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมาได้ไหว้ปู่นะสาธุครับอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ ลาดกระบัง
เออสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องจำว่าสิ่งของเหล่านี้ไม่มีใครให้ง่ายๆ
เพื่อน มีเดี๋ยวจะให้พิเศษ
อ๋อผมไม่ได้
ผอ.จะต้องให้ทุกคนคนละหนึ่งองค์นะเพื่อให้ไปคุ้มครองปกป้องแล้วถ้าเรามีโชคมีลาภมีเงินมีอะไรแล้วเราจะเก็บนอกเหนือจากผอ.ฟ้าให้ลองไปพกพุทธคุณดูวันนี้เรายังไม่พกเลยเอาไปปล่อยแล้วมั้งเนี่ย
ป่า
ไม่ไว้บนหิ้งล่ะเวลาไว้บนหิ้งท่านจะคุ้มครองเราได้ยังไงถ้าเราจะไปทำงานเนี่ยเราดูนะผอ.พกเราจะทำงานเราจะผจญภัยเราต้องการความสำเร็จนี่คือความสำเร็จ ความสำเร็จหนึ่งจิตต้องบริสุทธิ์ใจต้องบริสุทธิ์ตั้งมั่นแล้วขอพรตั้งจิตอธิษฐานขอพร ขอพรแล้วก็ สำคัญที่สุดคือลักษณะของพระสมเด็จเนี่ยเราต้องศรัทธาถึงจะเกิดบารมี ถ้าเราปฏิบัติดีไม่ผิดศีลทำมาค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองความแคล้วคลาดวันนี้ผอ.ขออนุญาตไม่ให้นะทานข้าวนะแล้วก็ขอให้โชคดีไปพกซะ ถ้าไม่พกก็ตามไปยึดคืนถึงบ้านนะ เออเพิ่งมาใช่ไหมคะ อ๋อ มาจากไหน
มาจากเอ่อทาง
อืม
หนึ่งสอง
สาธุครับยินดีด้วยพกด้วยนะ สาธุครับ สาธุครับยินดีด้วยครับ เชิญครับ ยินดีด้วยครับ
ครับผม
สาธุยินดีด้วยลูกพกนะ ต้องพกไว้กับตัว ห้ามเอาไป ไว้ในรถหรือไว้บนหิ้งพระไม่ได้อยู่ในใจพระต้องอยู่กับเรา สาธุจ้ะ พระต้องอยู่ในตัวเรานะเราถึงจะได้รับพลังและบารมีท่าน จะได้ทำให้หน้าที่การงานหรือความเมตตาหรือการเราทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จที่เป็นสิ่งที่ดีนะ สิ่งไม่ดีอย่าได้มาครับ ยินดีด้วย ครับให้พกนะ สาธุครับ อ่าลูก ผู้หญิง พกนะลูกนะ จะได้ปลอดภัยเป็นที่รักของทุกคนของประเทศไทยทุกคนสาธุครับ อ่ะ วันแม่ไม่ได้มาหรอ
ไม่ได้มาค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพนี่นะคะ
อืมสาธุจ้ะ พกนะ ให้พกนะ
ค่ะ
เช่นกันครับสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีอย่าได้มานะ ครับให้พกกันนะสาธุค่ะสิ่งไม่ดีอย่าได้มาให้มาแต่สิ่งที่ดีไม่ต้องกลัวเสื้อจะยืด พกเลย หรือเราจะไปแอบไว้ข้างในก็แล้วแต่เราแต่ขอให้พกแล้วเราจะรู้ว่าจิตใจสงบ ความเป็นมงคลเข้ามาสาธุค่ะ พกนะลูกนะครับผมมาใส่ให้ สาธุครับ มาจากไหนลูก กรุงเทพทำอะไรอยู่ตอนนี้ ใส่ไว้จิตใจจะได้ไม่ร้อนใจจะได้เย็นนะ เราจะมีสิ่งดีๆ ครับ พอให้พกต้องพกกันนะ อ่า อ่าพกให้ ไม่ต้องกลัวเสื้อยืดอันนี้คือสิ่งที่ดีที่จะคุ้มครองเรา อย่าไว้ในหิ้งอย่าไว้บนบ้านเพราะว่าเราไปไหนมาไหน จะได้มีพุทธคุณนะมา สาธุครับ ยินดีด้วยครับให้พกนะสาธุครับสาธุครับ ครับผม